ปราสาทเฮือนหินตามคำบอกเล่าปากต่อปาก สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัย และปึ้มนิทาน ที่ตกทอดกันมาปู่ย่าตายาย ลุง สวรรค์บ้านเอียงบ้านเล่ามักโหดเมืองไซภูทอง ที่เป็นเจ้ากวนเจ้าพังลงมาบ่หรือจั่งใดนี่เศษซากเต็มเลยครับทางพี่ แม่นเบิดเลยครับเรียงๆพุ่นผมว่าถ้าขุดค้นดีๆทางใต้ก็น่าจะ มีเลิก เมื่อกี้เห็นชาวต่างชาติมาคือกันนะครับปั่นรถจักรยานมา คนก็มาเรื่อยๆอยู่เด้ครับเมื่อกี้ก็ออกเฮาก็มาแล้วครับกะ คันบักเบงคู่หนึงครับแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนครับ เป็นลักษณะ เป็นเหลี่ยมแล้วก็มีรอยสกัดด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีรูด้วยครับ จะมีรูในหินนี่ครับ การเจาะรูผมให้เบิ่งครับ นี่ เจาะรูก็น่าจะ ที่เราเห็นตรงหน้าเด้อครับก็เป็น อำเภอชานุมานครับ ผมนึกว่าเป็นดอนตาลที่แรกบ่แม่นครับ ออกมาจากเมืองจำพรครับ ตอนนี้ก็มาฮอดธาตุโพนแล้วครับ บรรยากาศธาตุโพนคนหลายแรงนะครับ เป็นธาตุที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็รู้สึกแบบว่าจะอบอุ่นนิดหนึ่งนะครับ อบอุ่นเพราะว่าอิหยัง คนมันตอมมัน คนมันตอมมันเหาะมันห้อมอะนะ คนมันห้อมอะนะครับ ก็ผู้ใดมาก็จะมาห้อมอยู่นี่เบิดแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็น เขาฮ้องว่าหยัง เป็นประมาณว่าชาวบ้านนะ ชาวบ้านในแถบนี้เขาจะมากันหลายครับ เขาจะมากันหลาย ก็เป็นความเชื่อครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งครับ พาไปเบิ่งเว้ย มันฮ้อนแดดเนาะ เขาก็เข้าร่มกัน เออ ต้นไม้พัดอันนั้นแท้หน้าแล้ง พระธาตุโพนครับ ตอนแลงแฮ่งคนสิมาหลายนะครับ ตอนนี้ก็อากาศค่อนข้างร้อนเพิ่นก็สิบ่อันนั้นปานใด
มาไหว้ซื่อๆเนาะบ่ได้โดย
ดอกไม้ธูปเทียน10ขันบักเบง10ครับ
เอาไปเกาหลีว่าเนี่ยกันแต่งคันชายอยู่
ไปเลยไปเลย นี่เพิ่นว่า ก่อนขึ้นลานพระธาตุท่านยิ่งต้องนุ่งซิ่น ถอดเกิบถอดหมวกขอบใจ แล้วก็มีภาษาอังกฤษนะครับ คนมาหลายแรงครับ ชาวบ้านก็มาเดะครับ คนร่ำคนรวยก็มาคือกันธาตุโพนครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปกราบไหว้สักการะครับเพื่อเป็นสิริมงคลในการเดินทางครับ มากะ ถอดเกิบครับบัดนี้ แต่แนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับผู้ใดมาต้องใส่ ถุงเท้าหรือว่ารองตีน ซั้นร้อนครับย่างแดดๆนี่ร้อนขนาด ถึงขั้นลวกได้ ปากบ่ค่อยอยากลงบัดนี้ ไปครับเรามาไหว้พระแล้วก็เดี๋ยวเอานี่ไปคืนเพิ่นครับค่าเข้ามาก็คือ 5,000แล้วก็ดอกไม้ก็ 10,000 ขนมเบ็ง 10,000 ก็เบิดอยู่ประมาณ 25,000 ครับเดี๋ยวเราก็ไปต่อครับผมสิพาทุกคนไปเฮือนหินครับไปเฮือนหินเฮือนหินแหมบ่แม่นเฮือนหินเฮือนหินครับว่าก็เป็นอีกสถานที่โบราณอีกหม้องหนึ่งครับที่หลายๆคนอาจจะบ่ทันรู้จักครับแต่หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักกันละเห็นป้ายอยู่ข้างทางเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ ออกมาจากวัดก่อนสิไปเฮือนหินครับ มา ซื้อน้ำปั่นแซ่บๆครับปั่นก็มีบ่ปั่นก็มีครับนะ เพิ่นว่าถ้าแม่ค้าดุมันแม่ค้าก็สิปั่นให้ถ้าแม่ค้าขี้คร้านแม่ค้าก็บ่ปั่น <laughs> ผมก็เลยว่าเอาดูๆมันๆซะว่าก็เลยเอาปั่นครับสั่งน้ำเผือกปั่นจอกหนึ่ง <laughs> เพิ่นขายบ่แพงถูกใจเพิ่นให้ฟรีเลยนะ <laughs> เมื่อเฮือนผัวด่าลุกทุน <laughs> ถ้าผู้ใดเข้าทางหน้าก็จะอยู่ทางข้างเด้อครับร้านน้ำปั่นเพิ่นถ้าผู้ใดเข้าทางข้างก็จะจ๊ะเอ๋พอดี อยู่ใกล้ๆกับวัดนี่ล่ะ แล้วก็ เพิ่นสิบ่ได้มีแต่แม่ค้าเด้อครับเพิ่นสิมีคนมาให้กำลังใจพร้อมอันนี้มาเฮ็ดหยังมาขายหรือมาเล่นหรือมาหยัง
มานั่งสาวแบบ
มาสร้างแบรนด์ซื่อๆนี่
แม่น
อันนี้คือเวียกมันบ่มาสร้างแบรนด์
บ่มานั่งเล่นนำแม่ค้า
โอ้นั่นก็แม่ค้า
แม่น
ให้กำลังใจแม่ค้าเนาะ
กำลังใจแม่ค้าแม่ค้าเลาสิรับหรือปลุกเลา
ว่าแม่นหุ้นส่วนบ่แม่นขี้คร้านเลยมาลี้เข้าร่มซื่อ <laughs> มาเล่นโทรศัพท์ครับ
ปั่น35
ปั่น35
โดย
ถ้าบ่ปั่นเด้
บ่ปั่นมี20 25 30
ถ้าบ่ซื้อเด้
คันบ่ซื้อก็บ่ได้เงินบัดนี้
<laughs> สุดยอดเลย ความเย็น
ไปไหนได้
ความเย็นความเย็น
โอ้ย
<laughs> แม่ค้าอิหยังของมึง มึงสิว่าแซ่บก็บ่ว่าแซ่บเลยนะ โอ้ย กินแล้วมีแรงขนาดครับร้อนๆมากินเย็นๆบอกอีกรอบนึงเด้อครับผู้ใดสิมาธาตุโพนนี่ก็ ต้องใส่คันแม่นบ้านเราก็ถุงเท้าเนาะถ้าอยู่นี่เขาว่าหยังเกาะ
หึ
ถุงเท้านะเขาว่าหยังภาษาลาว
ถุงเท้าหรือผ้าถุง
ถุงเท้า
ถุงเท้า
มันร้อนอะนะเวลาเราย่าง
โอ้ อันบ้านเฮาห้องของตีน
ใส่ถุงตีนมานำเด้อครับ
ลอง
<laughs> ถ้าผู้ใดสิมาย่างอ้อมธาตุโพนเพราะว่ามันอยากร้อนจักหน่อยครับ
อาหารก็ใส่รอง
ใส่รองตีนจั่งซี้นะครับรองตีนหรือว่าถุงเท้าบ้านเรานั่นล่ะผู้ใดสิมาครับแนะนำครับก็เป็นเส้นทางท่องเที่ยวในสะหวันนะเขตนี่สามารถสิวนเข้าสะหวันนะเขตได้ออกมาเซโนกินเป็นไก่เซโนมีแรงแล้วก็เข้าไปเที่ยวจำพรเที่ยวซุยเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ดงลิงก็ว่ากันไปหอไตรปิฎกแล้วก็วนมาไชบัวทองแล้วก็วนเข้า สะหวันนะเขตได้ครับถือว่าเป็นเส้นทางท่องเที่ยวอีกเส้นหนึ่งที่น่าสนใจ
นี่อีกก็
ไปเมื่อก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายไปเมื่อก่อนเด้อบ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนสิเมื่อมีหยังสิฝากบ่จักหน่อย
แม่ค้าเอ
แม่ค้าก็จนเกี่ย้วเลย
ย
เขินเป็นเขิน ปราสาทเฮือนหินตามคำบอกเล่าปากต่อปาก สืบทอดกันมาหลายยุคหลายสมัย และปึ้มนิทาน ที่ตกทอดกันมาปู่ย่าตายาย ลุง สวรรค์บ้านอิหยังบ้านเหล่ามักโหดเมืองไชภูทองที่เป็นเจ้ากวนเจ้าลามเจ้าของเฮือนหินได้บันทึกไว้ว่าสมัยอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์โอ้จากศรีโคตรบูรณ์ รุ่งเรืองอำนาจ สองอ้ายน้องมันนำมาสร้างเฮือนหิน โอ้เขาเป็นการเคารพกราบไหว้ของ ศาสนาพราหมณ์ ของศาสนาพราหมณ์ได้รับการบูรณะ อ๋อได้รับการบูรณะมาเรื่อยๆ โอ้เป็นของศาสนาพราหมณ์สองอ้ายน้องครับมาสร้างไว้ครับเรือนหินครับ นี่ครับทางในครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งครับโอ้มีหินหยังกองเต็มเลยครับเป็นเรือนหินที่น่าจะยังสร้างบ่แล้วหรือเปล่าหรือว่าสร้างแล้วล่ะแต่ว่าเป็นซากปรักหักพังลงมาบ่หรือจั่งใดนี่เศษซากเต็มเลยครับทางพี่แม่นเบิดเลยครับเรียงๆพู้นผมว่าถ้าขุดค้นดีๆทางใต้ก็น่าจะ มีลึกลงไปอีกหรือเปล่า บ่แม่นเรือนน้อยๆเดะครับแล้วก็เรือนอันนี้ก็จะเป็นเรือนที่ติดแม่น้ำโขงครับเรือนหินติดแม่น้ำโขงตรงข้ามนี่ก็จะเป็น อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งจะถ้าไปทางซ้ายเราก็จะเป็นจังหวัดอำนาจเจริญอำเภอเมือง เอ้ยบ่ผิดอำเภอ ชานุมานครับอำเภอชานุมาน แล้วก็ลงไปอุบลลงไปโขงเจียมพุ่นครับถ้าเกิดทางขวาก็จะไปตัวเมืองมุกครับเมืองมุกแล้วก็เข้าท่าพนมเข้านครพนมครับ อาณาจักรศรีโคตรบูรณ์ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับแล้วก็ไปเอาดอกไม้ไปกราบไหว้สักการะครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ขึ้นไปหรือบ่ น่าจะขึ้นได้อยู่มั้งครับเพราะว่าเห็นรถมาเมื่อกี้ก็เขาก็ย่างขึ้นไปอยู่ เมื่อกี้เห็นชาวต่างชาติมาคือกันนะครับปั่นรถจักรยานมา คนก็มาเรื่อยๆอยู่เดะครับเมื่อกี้ก็ออกมาแล้วก็ออกไป มาไหว้แล้วก็ไปมาบนมาบะอีกเห็นรถขนไข่มาเมื่อกี้นี่ นี่เพิ่นก็จะมีดอกไม้ธูปเทียนให้แล้วแต่ผู้ใดสิแบบว่าบูชาขึ้นไปกราบไหว้ อันนี้ตรงข้ามกับ ดอนตาลเลยเนาะแม่นบ่
อำเภอสนุมาน
ฮะ
อำเภอสนุมาน
ชานุมานบ่
โดย
สนุมานดอนสโน
อันนี้ก็ดอนสนุดลาว
อ้าวบ่แม่นดอนตาลบ่
โบดอนสนุด
ดอนสโนดดอนสโนดดอนสโนดเดี๋ยว
ดอนตาลบันดาล
ดอนสโนดดอนสโนด
ดอน
อยู่หม้องใดวะเดี๋ยวคิดก่อนเอ้าแสดงว่าอันนี้เทศบาลชานุมานที่เห็นนี่
นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้นึกว่าดอนตาล
เทศบาลสนุมานแล้วก็ดอนสนุดนี่ก็
เอ
ดอนตาลกับ
ดอน
อ
บันดาล
ตาลกับบ้านด่านหุ่นแหละ
เออ
ปราสาทเฮือนหินแล้วก็ยักขุสนุมาน
แม่น นึกว่าดอนตาลเนี่ยไปคือดอนตาลนี่นะวะคล้ายๆกันชานุมาน
บ่แม่น
มันคือกัน
ภาคผิดติซะเนาะ <laughs> ภาคผิดเข้ามานี่เพิ่นก็สิมีดอกไม้ธูปเทียนไปให้ กราบไหว้สักการะก็ประมาณเท่าใดก็
สา
20,000เนาะ20,000หรือให้หลายกว่านั้นก็บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังให้ไรก่อนก็ได้
ทำบุญมานำกัน
ให้ร้ายกว่าหันแห่งขอบใจแล้วเนาะ
ทำบุญเด้
<laughs> ขอบใจแล้วเนาะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อครับ นี่เฮาก็มาแล้วครับกะ คันบักเบงคู่หนึ่งครับแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนครับ20,000เฮือนหินครับลักษณะก็อย่างที่บอกครับก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับ ปราสาทขอมเก่าโบราณดั้งเดิม เดี๋ยวผมก็ จะพาอ้อมเบิ่งอีกเทื่อนึงครับพาอ้อมเบิ่งอีกเทื่อนึง ตอนนี้เพิ่นบอกว่าขึ้นมาแล้วก็เปิดขึ้นได้เลย เปิดได้ อารยธรรมขอมโบราณ อู้ยสุดยอดเลยครับ พอดเบิ่งเสา เสาแต่ละเสา หินแต่ละก้อนนี่ก็จะเป็นลักษณะ เป็นเหลี่ยมแล้วก็มีห้อยสกัดด้วยครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะมีรูด้วยครับจะมีรูในหินนี่ครับการเจาะรูผมให้เบิ่งครับ นี่ เจาะรูก็น่าจะ สกัดไปเรื่อยเป็นรูเลยครับเพื่อที่จะ สอดเอาไม้เอาเสือกเอาค้ำ ขึ้นบ่หรือจั่งใด โอ้สุดยอดอลังการงานสร้าง เบิ่งพระพุทธรูปนี่แหละครับมีแต่พระพุทธรูปเก่าแก่ดั้งเดิม สมัยขอมเดี๋ยวผมกราบไหว้สักการะบูชาก่อนครับ กราบไหว้สักการะขอพรเป็นที่เรียบร้อยครับสังเกตบ่ครับเสาหินก็เป็นธรรมดาของวัตถุครับเก่าแก่ไปครับเป็นเหล็กกับเข้าสนิมครับก็เป็นหินก็จะเกิดการผุพังไปตามกาลเวลาครับอย่างเช่นเสาหินตัวนี้ครับ ก็ต้องได้เอาเสือกรัดหัดตึงไว้ เสือกผูกเสือกมัดไว้แล้วก็ตัวนี้คือกันนี่ แตกร้าวคือกัน เสือกมัดไว้ โอ้อลังการงานสร้างเลยครับ ผมไปเบิ่งทางนี้ครับบ่รู้ว่าทางนี้เขาจะ นั่นบ่ เปิดไปได้บ่ ก็น่าจะเปิดได้คือกันครับขึ้น ทางซ้ายทางขวาน่าจะได้เบิด แต่ว่าเราเปิดทางใน มันต้อง ล็อกๆๆจักหน่อยนะครับ เป็นแบบว่าดั้งเดิมเลยครับดั้งเดิมเลยแล้วก็ บ่ทันได้มีการแบบ เฮ็ดหยังทะนุบำรุงบ่ทันได้มีการมา หยังมาซ่อมมาแซมปานใดนะครับการซ่อมแซมก็คือแค่ตามแบบตามพื้นตามเพเฮ็ดหลังคาไว้พอเพื่อที่จะบ่ให้ฝนตกลงมาตอนที่คนมากราบไหว้ซื่อๆแต่การที่จะมายกหินขึ้นเป็นตอเป็นเติมเป็นสร้างเป็นหยังเป็นแปลงขึ้นไปให้มันเป็นรูปเป็นร่างนี่ยังบ่มีเลยครับ อย่างมากก็แค่รัดเสาไว้ซื่อๆนะครับเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งอ้อมทางข้างครับอ้อมทางข้าง เห็นบ่ครับหินล้มปรักหักพังลงมา คักอยู่เดะครับก็สำหรับตัวนี้เขาบอกว่าสิอยู่ตรงข้ามกับ จังหวัดอำนาจเจริญอำเภอชานุมานครับ ที่เราเห็นตรงหน้าเด้อครับก็เป็น อำเภอชานุมานครับผมนึกว่าเป็นดอนตาลที่แรกบ่แม่นครับ ชานุมานพุ่นนะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นหยังเกาะดอนหยังเกาะพุ่นนะผมจำบ่ได้เป็นวัดคือกันเป็นดอนนี่แหละ แล้วก็ตัวนี้เป็นชานุมานครับเป็นเทศบาลชานุมานนี่ลงมานี่ชานุมานนี่ก็จะมีนักเรียนมาได้ครับนักเรียนจะมาเรียนนักเรียนฝั่งนี้จะไปเรียนฝั่งพุ่นละค่ำเขาจะขี่เรือกลับมาครับแล้วอีกหม้องนึงที่ผมเห็นนักเรียนก็คือแถว ดอนตาลแล้วก็แถว พุ่นละครับเขมราฐครับเขมราฐจะมีนักเรียนไปกลับทุกมื้อครับ ไปกลับทุกมื้อจะมีเรือรับส่งยามมื้อเช้ายามมื้อแลงเพื่อที่จะไปโรงเรียนครับ เพราะมันบ่ได้ไกลครับข้ามไปนี่ข้ามไปเรียนนี่แป๊บเดียวครับแต่งตัวก็ขี่เรือข้ามไปขี่เรือข้ามมา นี่ชาวต่างชาติครับนี่ มาคือกัน ขี่รถจักรมา พอทางนี้ให้อุดมสมบูรณ์ เฮือนหินครับ มาเด้อครับเส้นทางสำหรับเส้นทางที่ผู้ใดที่อยากมาเด้อครับ เส้นทางก็จะมาทางสะหวันนะเขตออกมานี่แหละครับ เป็นเส้นทางท่องเที่ยวเลยแหละครับสามารถที่จะวนลูปเข้าสะหวันนะเขตได้ครับไซ เมืองไชภูทองเขาจำพรหรือว่ามาทางจำพรเขาไชภูทองก็ได้ไปทางสุยไปทางดงลิงก็ได้ หรือว่าสิมาทางนี้ก่อนแล้วก็ไปทางสุยไปทางดงลิงก็ได้สามารถที่จะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวของแขวงสะหวันนะเขตได้เลย มื้อเดียวห้อยสกัด อันนี้ก็น่าจะเป็นพระธาตุที่มาสร้างที่หลังครับนี่ พระธาตุที่มาสร้างที่หลังน่าจะสักได้100กว่าปี200ปีได้แต่ว่าพระเฮือนหินนี่ก็น่าจะหลายพันปี อลังการงานสร้าง ชาวต่างชาติก็มาเด้ มีมาเรื่อยครับคนไทยก็มาเพราะว่าผมเห็นเงินอันนั้นอยู่เห็นเงิน บาทที่เขามาเฮ็ดบุญนะครับ มาถ้าเกิดว่าผู้ใดบ่มีศีลมีผ้ามีแพรก็สามารถที่จะขอเพิ่นได้ครับอย่างเช่นนี้ครับเพิ่นก็จะบอกนะครับว่าผู้ชายต้องเป็นแบบนี้ผู้หญิงต้องแต่งกายแบบนั้นนะครับเพราะว่าคนลาวก็จะมีความเชื่อความนับถือแล้วก็มีแต่งตัวสุภาพ อลังการงานสร้าง ชาวต่างชาติครับเพิ่นมาเบิ่งครับ เฮือนหิน เฮือนหิน ขอบเขต วังสงวน